สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tech Hangout Channel เหมือนเดิมครับ และวันนี้ครับ พิเศษมาก เพราะว่าจากที่เราอยู่กับ gaming กันมานานครับ มาอยู่กับคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปที่เอาไว้ทำงานกันมาดีกว่า และเจ้าตัวนี้ครับคือคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปแบบตั้งโต๊ะ All in One จากทาง Lenovo ในรุ่น IdeaCentre AIO รหัส 24IRH9 มาพร้อมกับ Intel Core i5 13420H Generation ที่ 13 สำหรับใครครับที่หา Desktop All in One แบบเครื่องเดียวจบไม่ต้องต่อเพิ่มไม่รกโต๊ะ ตัวนี้เหมาะมากเพราะว่าดูนี่ครับ clean มาก เหมาะกับออฟฟิศที่แบบว่า minimal clean clean อะไรแบบนี้ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มันเก็บพวกเมนบอร์ด SSD CPU การ์ดจออะไรแบบนี้เก็บไว้ตรงไหนนี่เลยครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดู ส่วนประกอบทั้งหมดที่ผมพูดมาตอนต้นอยู่ในนี้ครับ เล็กๆ แค่นี้เลย เนี่ย บางเฉียบ มองแทบไม่ออกครับ ถ้าเกิดว่าไม่บอกว่า all in one PC บอกว่าเป็นแค่จอธรรมดา ผมก็เชื่อนะ เพราะว่าดูดิ มันแบบบางไปหมดอ่ะ มันเล็กไปหมดทุกอย่างมันมินิมอลสุดๆ ผมไม่ค่อยได้เห็น all in one PC ที่หน้าจอมันแบนแบบเนี้ย คุณดู หน้าจอเขาจะมีความแบนเหมือนจอปกติเลย All in one PC ส่วนใหญ่ มันจะเอาพวกเมนบอร์ด เอา CPU ไปไว้รวมกับจอ แล้วทีเนี้ยจอมันจะบวมขึ้นมา แต่ตัวนี้ครับคุณดูได้เลย แบนสนิทเหมือนไม่มีคอมอยู่ข้างใน บนโต๊ะของเราครับจะมีแค่สายเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราไม่ต่ออะไรเพิ่มเลยนะ ก็คือสาย power ครับ แค่เส้นเดียวเท่านั้นที่ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะ นอกนั้นไม่มีแล้ว ตัว body ครับจะเป็นสี cloud gray มันจะออกแบบว่าขาวๆหม่นๆนิดนึงสวยมาก สวยมากๆจริงๆ เหมาะกับออฟฟิศสีขาวดำอะไรแบบนี้โทนขาวดำเออแบบมินิมอลเรียบๆ เหมาะมาก ตัวจอครับสามารถยกเงยได้ประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้ แต่ว่าไม่สามารถกดขึ้นลงได้นะครับ มันจะกระดกขึ้นกระดกลงได้อย่างเดียวแล้วก็หมุนไม่ได้ ตัวเสาของเขาเนี่ยมีการเล่นลวดลายวัสดุแบบว่าคล้ายๆ facade อะไรประมาณนี้เป็นผนังแบบลอนๆคลื่นๆแบบนี้ สวยมากดูดีมากๆเลย พอร์ตต่างๆครับมันจะอยู่ข้างหลังตรงนี้ ส่วนใหญ่นะจะอยู่ข้างหลังแล้วก็อยู่ด้านข้างตรงนี้ การออกแบบพอร์ตการเชื่อมต่อครับ เรียกได้ว่าสะอาดตามากๆดูดิ มันแทบไม่เห็นเลยครับ ถ้าไม่สังเกตก็คือเราจะไม่เห็นพวกพอร์ตต่างๆ เลยสะอาดมาก ฝั่งนี้ครับก็จะมีปุ่ม power นะนี่จะมีไฟสถานะด้วย แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดกล้องครับเพื่อความปลอดภัยเนาะถ้าเกิดว่าเราโดนแฮ็กเนี้ยก็ไม่สามารถเปิดกล้องเราได้พอเราปิดตรงนี้แล้วปั๊บเรียบร้อย ตัวฐานจอครับไม่ได้ใหญ่มากเลยครับ ขนาดแค่นี้เองเนี่ยประมาณ 10 เซน15 เซนประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่ครับ ไม่เกะกะโต๊ะแน่นอน ในรุ่นอื่นๆที่แพงกว่าเนี่ยมันจะมีตัวชาร์จอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เป็นชาร์จ wireless ถ้าเกิดว่าใครต้องการแบบชาร์จโทรศัพท์ wireless ก็สามารถซื้ออีกตัวหนึ่งได้ ซึ่งราคามันจะ up ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งน้ำหนักของตัวจอครับอยู่ที่ 6 กิโลเท่านั้น ถือว่าเบามากครับสำหรับ PC เครื่องหนึ่งเนาะ6 กิโลก็ สบายๆ ผู้หญิงยกได้ง่าย ๆ เลย และที่สำคัญคือเราไม่ต้องประกอบนะครับ เราแกะกล่องมาเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ไม่ต้องประกอบไม่ต้องกังวลว่า เอ้ย เอามาแล้วเราจะประกอบไม่เป็นหรืออะไรแบบนี้ไม่ต้องเลยครับ แกะกล่องออกมาปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย เปิดใช้งานได้เลยครับ สะดวกมากไม่ต้องไปนั่งไขพวกสกรูพวกน็อตต่างๆ ไม่มีครับ clean ตัวนี้ clean มาก คีย์บอร์ดที่ให้มาครับเป็นคีย์บอร์ดสีเดียวกับตัวเคสเลยครับ คีย์บอร์ดแบบ full size เป็นแบบไร้สาย แล้วก็ใส่ถ่านขนาด 3A นะครับ ใส่ถ่านก้อนเดียว 3A ส่วนเมาส์ครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ถ่านเราก็แค่เปิดฝาหลังตรงนี้ขึ้นมานี่ เราก็จะเห็นถ่านขนาด 2A ใส่ไป 1 ก้อน แล้วก็จะมีตัว USB เอาไว้รับสัญญาณจากเมาส์นั่นเองนี่ครับ ประมาณนี้ง่ายๆ clean เมาส์ก็แทบไม่มีปุ่มอะไรเลยครับ ก็มีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวา ด้านล่างก็มี power switch ปิดเปิด แค่นั้นเอง ต่อไปครับมาดูกล้องกันดีกว่านี่ครับ มีกล้องติดมาด้วยนะ มีไมค์บิวมาด้วย ตัวนี้ครับจะมีกล้องขนาด 5 ล้านพิกเซลมาให้ ลำโพงครับให้มาถึง 2 ตัวด้วยกัน ลำโพง tuned by Harman เสียงดีมาก เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟัง เป็นไงเสียงดังมาก <laughs> เสียงดังมากครับ เปิด 100%นี่คือสนั่นลั่นทุ่งแน่นอน เสียงก็ไม่ได้แบบว่าแหลมแบบจี๊ดอะไรอย่างนั้นนะ เสียงมันค่อนข้างจะละมุนอยู่ มีเสียงเบสเล็กๆ มีเสียงกลางชัด เสียงแหลมอะไรแบบนี้เออคือแบบทำได้ดีอะลำโพงทำดีมากเลย ต่อไปครับก็เถิบไปดูจอกันมาดีกว่า จอตัวนี้ครับมีขนาด 23.8 นิ้ว ความละเอียด Full HD ครับ เป็นจอ IPS นะ อัตราส่วน 16:9 Refresh Rate ครับให้มาถึง 100 Hz ด้วยกัน ความสว่าง 250 nit ส่วนเรื่องความเที่ยงตรงของสีครับ จากที่ผมทดสอบด้วย Spider X Pro นะ sRGB ครับได้ 100%เลย DCI-P3 ครับ 81% Adobe RGB ครับ 76%และ NTSC ครับได้ 71%มาที่สเปคกันบ้างดีกว่าครับ อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นเนาะ ตัวนี้ใช้ CPU Intel Core i5 13420H มี Core P มาให้ 4 core แล้วก็มี Core E มาให้อีก 4 core ด้วยกัน มี thread ทั้งหมด 12 thread boost speed สูงสุดครับอยู่ที่ 4.6 GHz มี cache มาให้ 12 MB เป็น Intel Smart Cache แล้วมี Deep Learning Boost มาให้ในตัวด้วยครับ สามารถใช้งานพวก AI ได้ จากที่ผมทดสอบด้วย Cinebench R23 Multi Core ครับได้อยู่ที่ 1344 Single Core ครับได้อยู่ที่ 1,673 คะแนน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ ใช้งานได้ งานพวก Microsoft Office Photoshop Lightroom อะไรแบบนี้พวกงานแบบ Office ต่างๆ เกี่ยวกับเอกสาร PowerPoint Excel อะไรแบบนี้ใช้งานได้สบายครับสำหรับความแรงของ CPU ตัวนี้ และการ์ดจอที่ติดมาครับก็เป็นการ์ดจอที่ติดมากับ CPU นั่นแหละ ก็คือ Intel UHD นั่นเอง สนับสนุน DirectX 12 2.1 OpenGL 4.6 และก็มี Intel QuickSync มาให้ด้วยทำให้ตัวนี้ครับสามารถทำงานตัดต่อวิดีโอได้ด้วย จากที่ผมลองใช้โปรแกรมการทำงานต่างๆ อย่างเช่นพวก Excel PowerPoint อย่างเงี้ยอันนั้นสบายครับ ไม่ต้องพูดถึงเลย ลื่นมากๆอยู่แล้ว ส่วนโปรแกรมที่หนักขึ้นมาหน่อยอย่าง Photoshop Lightroom AI อะไรแบบนี้ ใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหาเลยใช้งานได้สบายๆ โปรแกรมตัดต่อ Premiere Pro เนาะโอ้โห Premiere Pro โอเคเลย ตัดได้ ผมลองตัดโดยการใช้ไฟล์ขนาด 4K 24 เฟรมครับ เป็นแบบ 422 10 บิตด้วยนะ ตัดได้ครับ Playback ได้ลื่นด้วย ไม่น่าเชื่อ แต่ตอน render เนี่ยอาจจะนานหน่อย ผมลอง render ด้วยคลิปประมาณ 10 นาที แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ซ้อน layer ประมาณ 3 ชั้น มันจะใช้เวลา render ประมาณ 20 กว่านาทีประมาณนี้ ไม่ได้แปลกนะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่า CPU ประมาณนี้ก็เวลาประมาณนี้แหละถูกต้องแล้ว หรือถ้าเกิดใครใช้ DaVinci ครับ สามารถตัด B-RAW 3:1 แบบ 4K จากการ benchmark ของเขาเนี่ยก็ทำให้เห็นได้ว่าตัวเนี้ยเอ้ยมันได้นะ ตัดต่อวิดีโอก็ได้นะ ถึงจะเป็นการ์ดจอ on CPU ก็เถอะก็ยังพอทำได้ครับกระเถิบมาอีกโปรแกรมหนึ่งแล้วกันครับสำหรับโปรแกรมเกี่ยวกับงาน 3D ทั้งหลาย อันนี้ค่อนข้างจะโหดเพราะว่าโปรแกรมที่เราเอามาเนี่ยก็คือโปรแกรม Blender นั่นเอง จากที่ผมลองใช้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดให้มัน render แสงเงา detail แบบ real-time มันจะช้ามาก มันจะกระตุก เพราะว่าด้วยความที่เขาไม่มีการ์ดจอแยก CPU มันประมาณเนี้ยมันก็เลยจะกระตุกไม่เหมาะกับการทำงานแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดการ render แสงเงาแบบ real-time อะไรแบบเนี้ยมันทำได้นะทุกคนมันลื่นด้วย ถ้าเกิดว่าเราใช้งานแบบการปั้นโมเดลเฉยๆอะปั้นโมเดล pure ๆอะทำได้แน่นอนครับ อันนี้ลื่นด้วยเออถือว่าโอเคนะ ถ้าเกิดว่าใครเอาไปปั้นโมเดลแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้มี detail อะไรเยอะแยะก็สามารถใช้ตัวนี้ปั้นได้เหมือนกัน และถ้าถามว่าเกมเล่นได้ไหม ก็ต้องบอกว่าพวกเกมออนไลน์เล่นได้ครับ อย่างเช่น Valorant อย่างเงี้ย ผมลองเล่นครับแบบปรับ low ทุกอย่างแล้วก็เปิด Full HD นะ frame rate มันอยู่ประมาณ 140 150 เลยอะเออเล่นลื่นมากเลย อีกเกมหนึ่งก็จะเป็น Dota 2 เนาะปรับ low เหมือนกันแล้วก็ Full HD เหมือนกัน frame rate ครับอยู่ประมาณแบบ 110 120 ประมาณเนี้ยเล่นลื่นมากๆเลยอะเออถ้าเกิดว่าคนแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องภาพอะไรแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ครับ เอาไว้แก้เครียดในออฟฟิศได้ หรืออีกเกมหนึ่งครับอย่าง Genshin Impact เนาะปรับ low ทุกอย่างเล่น Full HD เหมือนกันอยู่ประมาณ 50-60 เฟรมครับก็ต้องบอกว่าเล่นได้ แต่ภาพอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าเราปรับ low หมด อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าอยู่ออฟฟิศอย่างเงี้ยอยากเล่นแก้เครียดก็เปิดขึ้นมาเล่นแบบขำๆมาได้อยู่ ส่วนพวกโปรแกรม 3D Mark ครับก็ลองทดสอบด้วย Time Spy ได้คะแนนอยู่ที่ 1,101 คะแนน เลขนี่เรียง 1 มาเลย Fire Strike ครับจะอยู่ที่ 3,061 ก็ไม่แปลกใจครับ คะแนนประมาณนี้แหละถูกต้องแล้ว เพราะว่านี่คือการ์ดจอ on CPU ครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แรมที่ให้มาครับเป็นแรมขนาด 16 GB เป็นแบบ DDR5 สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะ เพราะว่าตัวนี้มีช่องใส่แรมมาให้ 2 ช่องด้วยกัน การอัปเกรดก็คือถอดข้างหลังออกถอดข้างหลังออกแต่ผมขออนุญาตไม่ถอดนะเพราะมันถอดยาก ตอนที่เราจะซื้อครับเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอาขนาดไหน เพราะว่าเขามีตั้งแต่ 16 32 อะไรแบบนี้เราสามารถเลือกตามที่เราต้องการได้ และ M2 ครับ ตัวนี้ให้ M2 ขนาด 512 GB เป็นแบบ SSD M2 PCIe Gen 4 NVMe และเหมือนเดิมครับ เราสามารถอัปเกรดได้เหมือนกัน เรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi 6 ติดมาในตัวครับ แล้วก็ Bluetooth เนี่ยจะเป็น Bluetooth 5.2 Windows ที่ให้มาครับ ตัวนี้เป็น Windows 11 Home และมาพร้อมกับ Microsoft Office Home and Student ปี 2021 ให้มาในเครื่องเลย สามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องซื้อ เรื่องของประกันครับ ตัวนี้ประกัน 3 ปีด้วยกัน เรียกได้ว่าประกันยาวเลย ใช้งานยาวๆ 3 ปี ถ้าเกิดว่าพังเสียสามารถติดต่อ call center ได้ หรือจะติดต่อผ่าน Lenovo Vantage ก็ได้ สามารถเช็คประกันได้ใน Lenovo Vantage เลยสำหรับเรื่องราคาครับ สเปคที่ผมได้มาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 22,990 บาทครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แรงกว่านี้อยากได้ i7 อยากอัพนู่นนี่นั่น ราคาก็อาจจะบวกขึ้นไปอีกนะสำหรับเรื่องราคาสำหรับสเปคเนี่ยก็ต้องแล้วแต่คุณเลยว่าคุณอยากได้อะไรขนาดไหนนะ ประมาณนี้ดีกว่าเนาะสำหรับการรีวิวเจ้า Lenovo IdeaCentre AIO ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใครมองหาเดสก์ท็อปตั้งโต๊ะที่เอาไว้ทำงาน clean clean ทำงานเอกสารทำงานเล็กๆน้อยๆแบบนี้ตัวนี้เหมาะมากๆ ประหยัดพื้นที่สะอาดตาทุกอย่างมันโอเคหมด แล้วก็ครบเซตด้วยคีย์บอร์ดเมาส์ก็มีมาให้ เรียกได้ว่าซื้อทีเดียวจบประมาณนี้ดีกว่าเนาะก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ช่องของเราด้วยนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ผมบอสและ Lenovo IdeaCentre AIO ตัวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย